ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวรุจอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้มาพาพี่น้องน้ำลายแตกครับพี่น้อง น้ำลายไหลนำกัน <laughs> มื้อนี้มีเมนูนะครับ ที่จะมานำเสนอนะครับ โหย๋ยนะครับ โหย๋ยนี่เป็นอาหารประจำบ้านผือ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ นี่โหย๋ย สำหรับโหย๋ยนี่ครับ ผู้ใดมัก จะเอาเครื่องใน จะเอาขาจัก จะเอาสามชั้นนะครับ ของหมูครับ ใส่ได้ทุกอย่างพี่น้อง มา บ่หลายยายห่างครับ บ่าวรุจก็ เอา ขอกินน้ำเข้ามาครับพี่น้องเด้อ โอ้ น้ำเข้ามา <laughs> นะครับ โหย๋ยนี่เพิ่น ตามเพิ่นว่ามันเป็นอาหารพันพี่น้อง พัน เริ่มแรกเฮาก็เอานะครับ พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ เอาหมูใส่ผักจักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่นะครับ ผักเหน็บไปครับพี่น้อง ข้าวปุ้นจักหน่อยครับ เฮาก็พันเป็นห่อเป็นห่อนะครับ ตามสะดวก บางคนก็ตักใส่จานกินครับพี่น้อง อันนี้บ่าวรุจสาธิตวิธีดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ ไผมักลูกโดดก็ใส่ ไผมักกระเทียมก็มีครับ แล้วแต่ประเทศครับ นะครับ บ่ผิดครับ มันมี 108 วิธีในการกินพี่น้อง <laughs> นะครับ เอ้ย พี่น้อง บ่าวรุจจะเฮ็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ยก็ใส่น้ำจิ้มเฮาครับ น้ำจิ้มรสเด็ดครับ สูตรบ่าวรุจครับพี่น้อง เนาะ เฮาเคี่ยวโดนๆ พี่น้อง ให้หมูมันเปื่อยเลยครับ หยำละลายคาปากพี่น้อง มันจะแซ่บๆ นะครับ ผักก็ผักกับเฮานี่ก็จะมีผักสลัด ผักหอมนะครับ ผักสะระแหน่ครับ ได้เบิดพี่น้อง บ่มีนะครับ ผู้ใดมักหยังก็เอาใส่ไปครับพี่น้องเนาะ สะระแหน่แหน่ หอมแหน่ จะใส่กระเทียม จะใส่นะครับ ได้เบิดครับพี่น้อง บ่าวรุจก็มักลูกโดดจักหน่อยครับพี่น้อง เอ้ย นะครับ เนี่ย นะครับ บ่าวรุจมักขาจักพี่น้องเด้อ โอ้ ขาจักเด้อ เบิ่งเด้อ นะครับ หนังๆ นึบๆ พี่น้องเด้อ ขาจักเลยนะครับ ขาจักเนี่ยบ่าวรุจสั่งให้เขาร้านขายพี่น้อง เฮาให้เขาสับก็ได้ เพราะว่าเฮา ว่างานมันเร็วเฮาเนาะ แต่เฮามาสับเองมันก็ช้านะครับ บางร้านเพิ่นก็ บางเขียงหมูเพิ่นก็นะครับ สับให้เลยครับ มันก็ดีนะครับ เฮาสั่งซั่นล่ะครับ ง่ายนะครับ เฮาบ่ต้องมาคั่วอีกนะครับ โอ้ย พี่น้อง ไป มา มา ใส่น้ำจิ้มรสเด็ดเฮา โอ้ย พี่น้อง นะครับ เป็นวิธีนะครับ การทำอาหารอย่างหนึ่งครับ โหย๋ยบ้านผือพี่น้อง อ้าว ต้องขออนุญาตนะครับ บางพี่น้องบางคนกำลังกินข้าวอยู่ครับ หิวข้าว <laughs> ผักนี่ครับ เป็นเมนูดีครับน้อง ผักนี่กินหลายดีครับ ต่อสุขภาพนะครับ ระบบขับถ่ายที่ดี เพิ่นมีขายนะครับตัว ผู้ใดอยากสั่งซื้อกะได้ครับ อยู่ทางบ้านผือเฮาครับ ผู้ใดผ่านไปแวะมาก็ลองถามนะครับเด้อ อยู่ในบ้านผือมีอยู่ครับ ตามนะครับ หาได้ครับ มีสี่ห้าร้านมาครับ ผมเห็นนะครับ แต่บ่าวรุจนี่มักเฮ็ดเองครับ เพราะว่าการเฮ็ดเองเนี่ย เฮาจะได้เลือกวัตถุดิบ บ่ว่าเฮาจะเอาชิ้นส่วนของใดของหมูมานะครับ เฮาเลือกได้ครับ เฮาเฮ็ดแซ่บๆ กินครับ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มใส่นะครับ บางคนก็มักข้าวปุ้นนะครับ บ่าวรุจก็กินแหน่เพื่อนนะครับ เนาะ ครับ บ่ต้องอายพี่น้อง กินคำใหญ่ บ่ต้องอายครับ กินในบ้านเจ้าของ ต้องขอโทษนะครับ ทำให้เอฟซีครับ น้ำลายไหลครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปกินมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้อง ขาจักพี่น้องเนาะ มันใหญ่เฮาก็ โอ้ นะครับ บีออกครับ มันเกินคำพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ อันนี้ผู้ใดมักขาจัก ของแท้พี่น้อง พู้นน่ะ นะครับ นี่บ่าวรุจจะใส่น้ำจิ้มเลยพี่น้อง แบบกินแบบนี้ก็ได้ครับ บ่มีผิดครับ สำคัญต้องเอาเข้าปากพี่น้อง มันก็แซ่บ บ่เอาเข้าปากบ่แซ่บพี่น้อง เบิ่ง แซ่บเด้อพี่น้อง บ่เบิ่ง เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวรุจจะขอตัวไปก่อนนะครับเนาะ ย้านพี่น้องน้ำลายแตกน้ำไหล <laughs> นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวรุจถ้ามักแบบคลิปแบบการกินนะครับ บ่าวรุจเฮ็ดได้เลยครับ หลายอย่าง บ่าวรุจก็เป็นพ่อครัวผู้หนึ่งครับเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ